มีดีและอีดีเด้อสมประการนั้นเปียสิ่งที่พี่ต้องการบ่เคยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะเจาะเจาะถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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  จังสี่แล้ว ลืมเนื้อ เอวดีครับ เคยถึกเจาะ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 เดินนางเดินเดินเดินนางเดินเจาะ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 เคยถึกเจาะอาโดนไงมาเลยคุณก็ตามสั่งเรามันบ่พังจากสั่งเรามันบ่ห่างกะจังกะทัวได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างนั่นแหละ ชะเฮ้ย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  ขอบคุณครับ
เจาะบ่ได้ได้มีแต่ผู้สาวเพิ่นเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮา <laughs> เอาลูกๆเศร้าไม่แห้งจากผู้ละ คนเง จำใส่ ขอบคุณครับถ่ายรูปถ่ายรูปครับ จ้าจ้า
อาจารย์
ครับ คุณแม่ผ้า แม่ผ้าสีว่าจังไดก็ลูกไส้โอ้ เอิ้นแม่ว่าแม่ตอหลอแม่ตอหลอ แม่ตอหลอ ซื้อจะได้มาเป็นตา คุณแม่ตอหลอ
แม่ว่าจะค้ำแน่มันยากหยังก็ดอกกระเดียแม่ว่าจะค้ำหนึ่งก็เลยเนาะ แม่สิว่าจังได๋สง่า แม่ว่า อย่าเศร้าแม่ระวังแม่ขอเวลา จักหน่อยไว้ว่าลูกผม แม่ขอว่า แม่มีความสุขความเจริญ แม่อายุหกสิบปีแล้วเต้าย่อยแม่ได้บ่ลูก เอาแม่ให้อยู่ได้ดิ
ยายยายอันร้อยนี่ร้อยนี่ขอหอมแก้มได้บ่
สอยยังนี่ฮะ
สอยสอย น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี่
อาจารย์ไม่บุญ
น้ำท่วมหีหมอยตายหอดเงา เตือนมือเศร้าแก่เขาหาหีซุมมางั้นเฮียนดีกะสีกันมวนกุบนี่กะซอย
ร้านร้านแม่หลายหลายดิ เอา เอาพ่อยืนเอาอาจารย์
แม่เรียกพ่อ
อาจารย์เอาผัวให้แม่บอล
เอาให้เป็นผัวแม่
พอละพอละ เอาเอา เอามักไอ้นั่นแม่ มักมาแช่นแม่แม่มักมาแช่นแม่อาจารย์ แม่ขออนุญาตเด้แม่ขอตัวเด้อ เอาเดี๋ยวเบิ่ง
พ่อพี่ ไปหายุง
แม่บ่มีผัวเด้อาจารย์
ไอ้ไอ้บ่มีเมียเสียวให้แม่ป้า
บัดนี้ บัดนี้แม่ได้วางสิแม่ว่า อาจารย์มีความสุขให้แม่ได้บ่ แม่อยากมีความสุขแม่มาหน้าผู้เดียว
เอามาบอก มาบอกลูกพี่ พี่นะมาบอกพ่อพี่นะไปบอกว่าลำที่หยังอยู่เนี่ย ก็บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอแค้นเจ้าได้เจ้าได้ยินขึ้นลาได้ยินบอก
โอ้ยก็เห็นยินขึ้นแต่หลาแต่ว่าพี่พ่ออยู่พี่
เฮ็ดจังไหนฮะนี่
เออบ่ได้ดอกหมอลำ
เอาเขาตั้งใจมาซอยงานแม่แล้ว แม่ต้องการเรื่องไหนกะสิบ่ได้จัดให้แม่จัด
โอ้ยจัด
เออ
แล้วก็บอกไปหลายมี
แม่ แม่เต่าไปแห้งแล้วให้ความสุขแม่ได้บ่มาติก็แล้วแต่แม่ล่ะเอาไป เออเอา
อาภา อาภา
เดี๋ยวพา
ฟังฟังฟังน้องฟัง ฟังน้อง
จำได้เยอะได้เยอะ
ฟังพี่ติดสอยให้ สอยสอยเด้อแตงสองสวนสี่ ได้แต่หีบ่ได้แตดแตงสองแสนแปดได้ทั้งแตดทั้งหีน้องเอ้ย
แม่ใบหวยทีนี้ โอ้ยครับแม่จ๋า
แม่บ่หิวแต่แม่เอาตะไคร้อย่างเดียววะ
โอ้ยจะมาถือกันกับพ่อเถอะแม่เอ๋ย บ่เหี่ยวแต่เอาจะค่อยไปนะ พ่อกับบ่เหี่ยวแต่อัน
มาตัวตัวเอาเงาใช่ไหมฉันวันนี้คอยจะให้ความสุขแม่คอย
เออเอาเลยจะเอา
เงาเราอาจารย์เนาะเดี๋ยวเงาไป คุณแม่แม่ตอหลอ แม่ตอหลอพร้อมแล้วไป มาบัดนี้มาลาสิพาแม่มีความสุขมาท่านพี่มา ขอบคุณเสียสายชนด้วยนะครับเสียสายชน ให้รางวัลทีมงานเจ้าภาพโอ้โหจะเป็นดีน้องแคทริยา แม่ตอหลอ อาจารย์อาจารย์ไพบูลย์มานะ แม่มวนไหลเบอร์เด็กมานะ แม่มีเหมือนโชแนลเลยอาจารย์ไพบูลย์ให้ความสุขแม่ได้บ่
เจ้าเจียวอีหลีบ่
คอยกันเลยว่าไหนไหนลูกก็ตั้งใจมาห่วงงานแม่แล้วเออแม่ว่าจะไหนลูกอะเอา มาน้ำจังชันละเจ้า
เอ้ยอีหลีนะ
มาวันนี้ห้าแม่ตอนหลอมีความสุขนำกันไป โอ้ยไปใส่กันให้พ่อแต่เจ้าภาพจังสี่เด้อจะมันดี
ไม่ก็คือกันช้า
เลี้ยงจะเลี้ยงหมอแข้งจะเลี้ยงเลี้ยงเจ้าเลี้ยงหมอแข้งเจ้าเลี้ยงเป่าเจ้าเป่าหมอแข้งเจ้าเป่าน้ำเจ้าน้ำหมอแข้งเจ้าน้ำน้ำเจ้าน้ำน้ำเจ้าน้ำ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 เฮ้